สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ จะมาสอนเพลงเพิ่นบ่แม่นผู้สาวเฮานะผมของพี่มนต์แคนกับพี่ลำเพลินนะครับผมสอนโซโล่ท่อนกลางนะครับผมจะใช้ นี่ครับผมสตูดิโอสีขาว ของเรานะครับ โอเคครับผม ไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไร แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับผมช่วงนี้คนติดตามยังน้อยเพิ่งทำ YouTube ใหม่นะครับผม โอเคครับ มาครับผมวันนี้จะมาสอน ท่อนกลางนะครับผมท่อนกลางของ เพลงเพิ่นบ่แม่นผู้สาวเฮาของพี่มนต์แคนนะครับผมกับ ลำเพลินนะครับผม แต่ผมจะเล่นให้ดูอีกสักรอบนึงก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ครับผมตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันแบบช้าๆผมเพลงนี้จะมีเทคนิค เพราะมันเป็นเพลงลูกทุ่งล็อกครับผมมีเทคนิคแบบลูกทุ่ง เทคนิคอันแรกเลยครับผมที่ส่วนใหญ่ผมจะเห็น ใน YouTube ตาม YouTube ผมคือ เล่นแบบนี้ครับผม แต่ส่วนตัวผมเล่นแบบนี้ครับผม โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะมาฝึก ในแบบของผมนะฉบับแบบของผมนะครับว่าผมได้ยินแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเล่นในสองแบบนะครับ แล้วผมก็ได้ยินไม่ถนัดว่าเป็น หรือ แล้วก็สไลด์มา ครับผมประมาณแล้วก็ต่อไปนี้จะเป็น อันนี้จะเป็น F sharp นิดนึงนะครับผมผมจะเล่นแบบนี้ครับ ผมจะเล่นอุดสายผม ก็ อุดสายแล้วก็ปล่อยสายบ้าง ช้าๆอีกรอบนะครับผม โอเค แล้วต่อไป โอเคประมาณนี้ผม โอเคครับ โอเคอันนี้ก็กึ่งกัดปิ๊กครับ โอเค <coughs> เราเล่นทวนอีกรอบนึงครับผม ครับก็จบไปนะครับผมเพลงเพิ่นบ่แม่นผู้สาวเฮาของ มนต์แคนกับพี่ลำเพลินนะครับผม ก็ดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆด้วยนะครับผมก็ตอนนี้คลิปเราก็ยังไม่เยอะนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ช่อง YouTube ของผมอาจารย์ชงโซโล่ครับผมนี่วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามา ชมกันนะครับผมขอบคุณครับ